กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nou noy สาวลาว วันนี้มาพบกับ Nou noy อีกแล้ววันนี้ Nou noy สิมาทอดกล้วยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอน Nou noy ปอกมะกล้วยกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปอกมะกล้วยกันเลยนะวันนี้ พอลงปอกเนาะมันง่ายดี ปอกลงนี่ก็ได้เนาะ ทอดอะไรเนาะทอดมะกล้วยนี่ทอดใส่สายฟ้าใส่หม้อแม่นบ่ <laughs> ใส่กระทะ
แม่น ไฟยังบ่ดัง
ดำๆมันก็สิเป็นมีดเนาะมะกล้วยมันก็ดำอยู่แล้ว มือก็ดำอยู่แล้ว ตอนนี้กา Nou noy ก็ได้ใส่คนเนาะ ใส่คนจับกล้องให้ บัดบัดได้เงินจากสิให้เพิ่นเนาะ สิสิให้เพิ่นซื้อบัตรเติมเงินโทรหาผู้บ่าว <laughs>
ผู้บ่าวไสเด
จักแลจักนำเลย
ไผสิอยาก
โสดบ่
โสด
นั่งอะไรวะนั่งแบบบ่ให้หลังคุดๆอันนี้อยากคือเต่าแหละ มะกล้วยมันก็น้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเนาะคันสิแกะเอาผัด แล้วเนาะซ้ำนี้ Nou noy สิบ่เฮ็ดหลายเนาะย้านได้ถิ้ม <laughs> บ่ปวดแขนบ่เฮ้ย
บ่
เบิ่งเนาะปอกมาแล้ว <laughs> หนูน้อยก็ได้ค้างน้ำแล้วเนาะพ่อแม่พี่เออบ่แม่นค้างน้ำเนาะเลยเลยเดี๋ยวเป็นค้างหม้อเนาะ แล้วก็ สิเอาน้ำมันลงไปเนาะ เทไปเลยเนาะมันเป็นขวดน้อย โย นะคะแต่มันมันสิรอมันก่อน มันบ่ทันเดือด
ยังบ่ฮ้อน
แล้วเนาะมัน เพราะมัน ลองมันถึงตาด้วยฟ้า ดูดูดู พกได้ใจขนาดบ่ฟ้า
หือ
พกได้ใจขนาดบ่
เดี๋ยวนะ
มันโดนก่อนจังปิ้งเนาะให้มันกรอบ ไปที่กระดาษคนละ ทางนั้นเด็ก แล้วก็คนมาแล้ว บอกไปดอดอันนั้นเลย ปิดเลยไปนะ นี่เนาะทอดกล้วยหนูน้อยกะได้สุกเป็นหน้าที่เรียบร้อยแล้วหนูน้อยน้อยน้อยใส่รสดีเอาเนาะ เดี๋ยวหนูน้อยสิลงไปให้ พี่นางกินอยู่ตารางเนาะบ่แม่นแต่พี่นางเนาะพะยาก็กิน ก่อนสิเอาไปให้เพิ่นกินหนูน้อยสิมาซีมเบิ่งก่อนเนาะ อืม กะก็แซ่บเนาะใครว่าไม่ดีดปากอยู่เนาะ เดี๋ยวหนูน้อยสิเอาลงไปให้เพิ่นซีมกันเนาะ เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่เนาะตอนนี้ เอิ้นมากินข้าวแล้วไหมเอิ้นไหม
มาได้กินข้าว
เอิ้นไหมพี่นาง
กินข้าวเด้อจมปักเสียด
<laughs> ซีมมึงดูทอดกล้วยค่ะ
กินข้าวอิ่มแล้ว
อืมทำอะไรซีมตอนนี้
กินเนาะ
ซีมซื่อๆบุกินก็ได้
ชิมมากินกันจ้ะ
อืมซีมกับกินไว้อันเดียวกันได้
แซ่บ
อืมแซ่บไปดิตัวแซ่บกันละ
<laughs> นะ ยังทันได้กินซ้ำกัดซื่อๆสงสัย
อ๋อยำเบิ้งรสชาติมันก็รู้จักว่าแซ่บแล้ว
สำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูน้อยในคลิปหน้าต่อไป สบายดี บ๊ายบาย